โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนัทเอกนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Inazuma Eleven GO Striker 2013 เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันเลยนะครับ เราก็ยังไงอะมาเจอกับ ทีมต่อไปคือ Dark Angel ครับใจ ไปเลย สู้กับเทพและปีศาจ จะเก่งสักแค่ไหนเชียวเนี่ยเลย วันนี้ก็ไม่ค่อยเต็มร้อยครับ แต่ก็เกือบเต็มแล้ว ไป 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 ลุยกันเลย
さあ、
กล้ามากเลยเจ้ามนุษย์ที่จะมาสู้กับพวกเรา
恐怖しろ。
Dark Angel อ้าวปากดี ได้เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวหนักใจเอ้ยหยอกหยอกหยอก
チームの設定をしよう。
อันนี้ก็เป็น รูปแบบเดิมเลยนะครับ เหมือน part ที่แล้วเหรอ 2-3 part ที่ผ่านมาก็ผมก็ตั้งแบบนี้ตลอด จนจะจบวันนี้เลยครับ จนจบแบบ ได้ที่หนึ่งของโลกครับ มาแล้วครับเจเนซิสพบกับ Dark Angel นะครับ ดูว่าเกมจะเป็นยังไงหูน่าตื่นตาตื่นใจจังเลย
試合開始だ。
มา ตื่นตาตื่นใจจัด วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนะโอ้โหแบบผมแบบเปล่งเสียงได้เต็มที่เลยครับ อีกบ้านหนึ่งก็อยู่ห่างนิดนึงครับ
さあ、緊張のキックオフです。
ก็คือหน้าบ้านอีกหลังหนึ่งครับ
どんな熱い戦いを見せてくれるのか。
นั่นแหละประมาณนั้นเลย คือมีถนนอยู่ตรงกลางครับใช่
実況は角間啓太でお送りします。
มาแต่เป็นในหมู่บ้านนะครับ ผมอยู่แถวละแวกหมู่บ้าน ใช่ไหม แต่เรื่องคะแนนไม่ต้องสนนะเรามาสนเรื่องเกมนะ เราอัดเกมนะ เราไม่ได้มาอัดแบบที่อยู่ผม เฮ้ยน้องมาครับน้องมา เอ๋ย เอาค้าง มา โอ้โห
両者とも一歩も譲らない。
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง จะเอาไงคุณอ่ะ โว้โว้โว้
いい勝負だな。
มา ตอนนี้เราก็มาอัดตอนกลางคืนอุ๊ย
行くぞ。
จะบอกว่าพวกเราอัดตอนกลางคืนเนาะ บางวันก็อัดเช้าบางวันก็อัดค่ำไม่รู้เป็นไร
両者とも一歩も譲らない。
อะดิ มาต้องเจอสักหน่อยละสามคน เอาเลยมา หมาป่ามหาภัย เอ้ยไปแล้ว เตะส่งขึ้นบนอีกคนหนึ่งก็เตะเข้ากูไปเออ
凄まじい威力だ。
มาดิดีเอ็นหนอมา ดีเอ็น
ジエンド。
เรียบร้อย
ゴール。
ก็ตามระเบียบครับ
先制点が決まった。
เป็นไงล่ะเจ้าปีศาจ
ダークエンジェルのキックオフで試合再開です。
มา อยากเจอเอสไซเกอร์ทั้งสองจังเลยอุ้ย ส่งให้ฟิเดโอเนี่ยให้ฟิเดโอยิงนะ มา ยิงกลาง ยิงครึ่งสนามก็เข้านะ ครึ่งสนามฝั่งมันนะ ลองดู
両者とも調子が良さそうです。
มา ลองดู มา โอดินซอส
オーディンソード。強烈な必殺シュート。
ดูดิจะเข้าไหมน่าจะเข้าแหละ
こんなもの。
ไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับ
ジエン
DN เรียบร้อยเข้าด้วย โอ้แพ้ทายเกิน
これが俺たちのサッカーだ。
เป็นไงเรานิซอสของฉันนั่นแหละ
ダークエンジェルのキックオフで試合再開です。
แล้วก็เสียบไปเฮ้ยเสียบไม่โดนหรอกครับ
行くよ。
เอ้ยแท็กเกิลไปมา รูปแบบนี้มันทุกคนก็รู้ครับว่ามันคืออะไร ถ้าให้ F4DT ได้บอลนะทุกคนก็รู้ว่ามันคืออะไร
今日は実にいい試合ですね。
เอ้ยเอาตรงนี้แหละมา เฮ้ย
カオス
คาออสเบก
ブレイク。
ไปแล้วครับเตะ3คนอีกแล้วนะครับ
強烈な必殺シュート。
คือต้นเกมเราพยายามเจาะ
こんなもの。
ให้แบบผู้รักษาประตูมันรับไม่ได้
ジエンド。
เรียบร้อยเลย
ゴール。突き放した。
ไม่ต้องลุ้นเลย ไประดับโลกเราก็ต้องอาจริงอาจริงอาจัง
見とれてしまったのかい。ダークエンジェルのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
โดนเสียบปะเฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดนอีกแล้วเอายังไง
行くぞ。
เอาพี่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันเอาออกครับ
ボールがタッチを割りました。さあスローインで
อะดิ เฮ้ยแล้วคิเรโนมาหน้าทำไม
試合再開です。
เอ้ย จิโนอุ้ยจิโนเซนอยู่หน้า อุ้ย โดน มา เอาอุ๊ย เปิดไฟไล่เลย
一方的な試合になってきました。
อ้าวเสียบไป เอ้ย อิจิโนเซะ เอา เฮ้ย เอ้ยเฮ้ย ไปเลยอิจิโนเซะ
一方的な試合になってきました。
ไปเลยสวย มา
魂に帰る。
เดี๋ยว เอาแม่งเลยสวย ย่าลูกเตะราชาสวรรค์
ペガサスショット。
เอ้ย
凄まじいこんなもの。
มา ย่า ดีเอ็น เอ้ยมันหลับได้ มันก็ไม่แปลกครับเป็นภาคสองเนาะ มา ร้องไลอะครับนัดร้องไล
見せてあげよう。
เอ้ย อุ้ย เอ้ยมาดิเอาคืนนะครับเอาคืน อ้าวรูปแบบนี้มัน
一方的な試合になってきました。
รู้ๆกัน จะได้ยิงไหมแค่นั้นต้องรอดู ได้ยิงครับ เอาละนะเบบี้ ยูนิคอร์นบูส เอ้ยเอาเข้าไป
こんなもの。
ดีเอ็น เรียบร้อย ก็มาดิครับ
決まったぜ。ダークエンジェルのキックオフで
สวยเลยมาร์กดีมาก
試合再開です。
อุ้ย
行くぞ。
เอ้ยเอาดิ เออ เอ้ย ผมมีแผนว่าเกมเนี้ยคือ
魂に帰るがいい。
ยังไงอ่ะ ถ้าผมเล่นจบในภาคไหน ผมก็จะเอาตัวในภาคนั้นออกเลยแล้วก็จะเอาภาคใหม่ที่ผม จะเล่นอ่ะเอาเข้ามา อย่างเช่นเนี่ยถ้าผมเล่นอันนี้จบผมก็จะโละทิ้งออกหมดเลยทุกคนเลย แล้วก็จะเอาภาคโกมาใส่เพราะว่าเราจะไปเจอกันในภาคโกไงใช่ นี่ผมมีแผนที่จะทำมีเลย คือโละ
こんなもの。
ออกใหม่ออกหมดเลยครับแล้วก็จะ เอาตัวละครภาคโกทั้งหมดเข้ามาให้หมดเลย
ジエンド。
แบบ ไม่รู้ว่าแปลกแนวชาวบ้านชาวช่องเขาหรือเปล่านะแต่ว่า ผมคิดได้ประมาณนี้แล้วแล้วผมก็จะทำเนี่ย
ークエンジェルのキックオフで
คือตอนนี้ก็
試合再開です。
ตัวภาคโกก็ไม่ต้องมายุ่งกับตรงนี้อ่ะ นักเตะแข้งสายฟ้าภาคนี้ก็จะลุยกันเท่านี้ ใช่ครับ นั่นแหละที่ผมคิดได้เลยผมจะทำงี้ ส่วนตัวละครในภาคโกผมก็จะเอามาให้หมดเลย
思い知るがいい。
เป็นตัวร้ายตัวดีผมเอามาหมดนะถ้ามันเอามาช่วยทีมได้ผมเอามาหมดเลย ชาโด เล่
なんというシュートだ。
อุ๊ย หายแล้ว มาดิ
止めてみせる。
จะรับเอาไว้ให้ได้ หรอ
ゴード
ฝ่ามือเทวะ
キャッチ。
สวยเอนโดดีมาก
キーパー止めた。
ส่งให้ฟอร์ที่ อุ๊ย อุ๊ยสวยมาเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิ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 
今だ。ヘブンズパイ。
เวลาสวรรค์ กัดเด่นไปซะ โอ้เทพเจ้า
ここは鮮やかに突破した。
มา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 
昇天せよ。
ทุกคนรู้ครับว่ามันคือท่าอะไร เฮ้ย go to L หรอ go to L go to L หรอไม่ทันหรอกแน่ หียะ
ファイヤーブリザ
อัคคีพายุน้ำแข็ง
ード。凄まじい威力だ。
こんなもの。
DN
ジエン。
เฮ้ยมันรับได้ มันรับได้ฮะ
キーパー止めた。
行くよ。
さあ前半終了。
เอ้ย หุย
行くぞ。
คนนี้ไม่มีท่ายิงนะครับนี่
で行くぜ。行くよ。
เอ้าเราเปิดไฟเฉย
行くよ。
ใครยิงได้มั้งเนี่ยเราเปิดไฟอ๋ออิจิโนเซะ อิจิโนเซะยิงได้ อิจิโนเซะมา แก้มืออีกครั้ง มาเมื่อกี้ยิงไม่เข้าใช่ไหม มา
魂帰るがいい。
ตรงนี้ ย่อ ลูกเตะอาสาสวรรค์
ペガサスショット。
เอาเดี๋ยวครับ
凄まじい威力だ。
こんなもの。
นะโมตัสสะขอให้รับไม่ได้อิจิโนเซะต้องยิงเข้าหรือเปล่า
ジエン。
มันรับได้
キーパーナイスセーブだ。
ทีพีมันไม่ค่อยลดเลยนะนี่ ไป เอ้ยเสียบสองเฮ้ยเสียบหนึ่ง เอ้ยสวย ฟิเดีโอสวย พอดีเป๊ะ หลุด
天空よ。
หลุดเลยหลุดเลยโอ้โห
ここからはロタイムです。
มาลูกนี้ เอาไปเลย โอดินซอด
オーディンソード。
ไปแล้ว
なんというシュートだ。
อาดิวทะลุคนไปเลย ยะ ดิเอ็น
ジエン。
เรียบร้อย <coughs> 6-0 ในเวลาสั้นเลยนะครับ
ゴー
よし、決まったな。
ก็ไม่สั้นนะ10 นาที 6-0 ประมาณ10 กว่านาที 6-0
ダークエンジェルのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
นาทีละประตูมันทำไม่ได้ เพราะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นในเกมนะ เอ้ย
行くぞ。
行くよ、止めろ。
แท็กเคิลไป หมดเวลาก่อนก็ได้นะ ไม่งั้น ก็จะโดนรุ่นท่านี้ มาดีไหม จิโนเซ่ได้ไหม อ๋อหมดเวลาก่อน
ここで前半終了のホイッスル。
โอเคโอเค จากการครึ่งหลังครับ
さあ後半戦
มา
始まりました。
มันเลยมันเลย
このまま勝敗が決まってしまうのか。
ต่อกันครึ่งหลัง ดาร์กแองเจิลจะยิงได้สักประตูหรือเปล่า ไม่มีทางอุ้ย เอนโดเราอยู่ด้านหลัง
行くぞ。オーケー、行くよ。
ผมเพิ่งมาคิดได้เนาะว่ามัน ว่าไอ อะไรอะแผนที่ผมจะทำมันคิดช้าไปหน่อยมันนั้น
一方的な試合になってきました。
行くぞ。
มาดีปะเข้ามาเลย เฮ้ยมันยิงประสานหลายคนได้เหรอคนอะตอนอะ ไม่ได้นี่ ย่อ อะไรอะ
ダークマター。
อะไรไม่รู้
勝てないシュート
ป้าแสงสีดำ ป้าแสงสีดำไหมไม่รู้นะ
戦騎士ブリューンヒデアームドディープミスト。
เฮ้ย
これは止められない。
มันทะลุมาได้ไง
止めてみせる。
ร่างอวตารติดอาวุธ
ゴード
แล้วลืมไงลืมเอาคิริโนออก
キャッチ。
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยออกเดี๋ยวค่อยออก
キーパー止めた。
เดี๋ยวพี่นะ EP หน้าค่อยออก เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะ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 ไป
そんなに張り切られると
行くよ、行くぞ。
疲れるね。
เอ้ย มา ลุยโลด มามามา อีแลน
一方的な試合になってきました。
อีแลนอีแลนสวย เออมา <coughs> เอาเลยทุกคน มาปามาหาไป เออ อย่า
なんというシュートだ。
อ้าว จะรับได้ไหมคราวนี้ DN เรียบร้อย
決まった。
7-0
まだまだこれからだ。
สกอร์แปลกๆนะครับ
ダークエンジェルのキックオフで
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
試合再開です。
<coughs> เซนจะยิงเหรอ เซน เสียบเข้าไป ไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป ถ้านายพร้อมยิงอุ๊ย
一方的な試合になってきました。
ถ้ามันไม่มีแล้ว โอ้ย มาอันนี้ก็ได้มา คิดว่าจะยิงเดียวนะครับ ถ้ายิงได้ก็ยิงนะยิงได้ก็ยิงแต่ก็แอบหวัง <coughs>
一方的な試合になってきました。
เอ้ยมา
見せてあげよう。
<coughs> มาดิครับ อัคคีพายุน้ำแข็ง
いや、ブリザード。
เฮ้ยเอาดิเข้าไหมเข้าไหม
というシュートだ。
DN เรียบร้อย
決まった。
所詮その程度か。
เดี๋ยวครับเข้าแล้วนะครับ
ダークエンジェルのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
แต่เมื่อกี้งงเลยที่มันผ่านคิริโนะมาได้ไงอ่ะ เอาเรื่อง
どんどん攻めるぞ。
ลูกยิงอย่างแรง
イエス、行くぞ。
เอ้ย โรนิโจ แฟนตาซิสต้า
一方的な試合になってきました。
โอ้โดน ว้า อะไรก็ไม่รู้วึ่งนี่ไง
ここは止めた。
มันเอาแย่งบอลแล้วก็มาป้องกันได้ด้วย
行くぞ。
ถ้าก็ถือว่าใช้ได้
オーケー。イエス。
อ๋อไม่น่าส่งหลังเลย
させるかよ。行くよ。オーケー。行くよ。オーケー。
เอ้ยเสียบไง ยังไง
一方的な試合になってきました。
เอาติด นี่ โรนิโจ มาโรนิโจต้องยิง คนนี้มันมีท่ายิงบอลแน่นอนมันวิ่งมาอย่างเงี้ย <coughs> เอาเลย ย่อ ไว้ซัมบ้า เฮ้ยอย่าดิมาดิครับ ยังไง DN อีกแล้ว DN เรียบร้อย
ゴール！
บราซิลนี่ไม่ทำให้ผิดหวังจริง
これがサンバのリズムだ。
มาโกรนิโจ
ダークエンジェルのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
อ้าวจะยิงแล้วจะยิงเหรอ ถ้าของเซนนี่มันยิงไกลนะครับเราต้องระวัง
行くぞ。
行くぞ。
เอ้ย
行かせない。
เอาบอลมา เอาบอลมา
今だ。はあ、
มันเลี้ยงได้
エンゼルボール。
อะไรอ่ะหมุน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 
ここは鮮やかに
行くよ。
โอ้
イエー
行くよ。行くぞ。で
โอ้ เฮ้ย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  เอ้ยสวย
キーパーナイスセーブだ。
เรารอให้พลังมันหมด ไปเลย
任せろ。
แอฟฟลอร์ได้ที่อุ๊ย สวย เอ้ย โอ้โหโดน <coughs> โดนหนึ่งแล้ว Go to L
ここは
ในอนิเมะนี่เทเลสทำได้ไงไม่รู้ ป้องกันลูกบอลจาก
行くぞ。
Go to L ได้ไงไม่รู้ก็เท่ แค่เหยียบไม่ให้มันพุ่งขึ้นมา อุ๊ย เอาบอลมา
通さないっす。
เหยื่อ ผู้พามหาการ เนาะ สวย
まさに鉄壁のディフェンス。
มา รูปแบบนี้มัน ไม่ต้องเดา ไปเลย
行くよ。
ไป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 เคลียร์ทางเคลียร์ทาง แต่มันกดไม่ค่อยติดอะครับเป็นไรก็ไม่รู้ แต่ก็ช่างมัน
止められるかな。
เฮีย
カオス
คาออสเบก เอาดิครับ
凄まじい
ยังไงครับจะรับได้ไหม
ジエン。
DN นี่ไง
任せろ。
10-0แล้วนะครับเผลอๆ
美しいシュートだ。
สับปะรดได้แค่นี้โอ้โหใจเย็น
ダークエンジェルのキックオフで
<coughs> เฮ้ยท่าของมาร์คเต็นซะได้
試合再開です。
เอาลูกเตะ3ติดต่อกันเลยดีไหม เอา เอ้ย
行くよ。
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวย วิ่งกันไปมาร์ค
一方的な試合になってきました。
มา วายวายวายนั่น
行くぞ。
โอ้โหมันเตะขึ้นไปแล้ว เอ้ยแล้วก็เอาคืน
結構やるじゃない。さあ、後半終了目前。
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
行くよ。
แต่มันไม่มีท่ายิงนะครับ
でしょうか。
มันไม่มีท่ายิงอ้าว เอ้ย
行きます
มาดิต่อต้าน
ビッグサプライズだ。
ก็มาดิครับอ้าวเรียบร้อย
Go to heaven。
นี่ เสียงเจิดจ้าเลยนะ เอ้ย เอ้ย แท็กเคิลไป อุ้ยกดไม่ติด
行くよ。
เอ้ย อ้า อ้าฮะ
行くよ。
เอ้ย มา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  มาร์คมาร์คมาร์คจิบหายมาร์คมาร์คไอ้มาร์ค มาร์ค อุ้ยพันครับผม เฮีย ยูนิคอร์นบูส เออ
強烈
เอาดี
こんなもの
ตรงๆแบบนี้ไม่น่ารับได้แล้วครับ ถ้ารับได้ก็การ์ตูนแล้ว
ジエン
เรียบร้อย
決まった。
11-0นะครับ EP ที่แล้วมี1นะแต่คราวนี้มี0นะครับ
ダークエンジェルのキックオフで
ดาร์คแองเจิลจะสามารถตีตื้นขึ้นมาได้ไหมในเวลาแค่นี้ ถ้าไม่ใช้ดาร์คแทนเดอร์นี่คือชิบหาย คือชิปเลยนะ อุ้ย
行かせない。
กวนมัน
今だ。
เอ้ย เราแย่งบอลมาไม่ได้ แต่สามารถทำให้มันยิงไม่ได้ เท่ นุ่มนวล
ここからはどう
เอ้ย
行くよ。
いいリズムができているわ。
行くぞ。
เออ
行かせない。はあ。
แวนแดน
ダンス。
เออ
ここは止めた。
วิ่งไป สวยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้โหโคตรโล่ง โคตรโล่งแล้วคนดู โคตรโล่ง ถ้าเป็นเกมบอลแบบปกตินี่คือแบบโอกาสทองเลยถ้าลงเนี่ย
見せてやるぜ。
ยะ ไว้
ストライク
ซัมบ้า
サンバ
なんというシュートだ。
ส่วนตัวก็ชอบยูไว้ซัมบ้ามันแรง
ジエン
DN นี่ไง
決まった。ハットトリックだ。
これがサンバのリズムだ。
ไว้ซัมบ้าของฉันแข็งแกร่งมากๆเลย
ダークエンジェルのキックオフで
โอ้ยเวลาจะหมดแล้วให้มันยิงไหม
試合再開です。
ไม่ให้ครับ
さあ追いつけるか。
เดี๋ยวมันจะมีหนึ่งประตูไม่เอาโอ้
今だ。
มาดิ
グラビテーション。
อะไร แรงโน้มถ่วงอะตึมตึม ลุกไม่ได้เลยอะบอลก็ติดพื้น
ここで試合終了のホイッスル。勝利です。
เรียบร้อย เจเนซิสก็เอาชนะดักแองเจิลได้สำเร็จนะครับ
素晴らしい熱戦でした。実況は角間啓太でお送りしました。
เกมนี้ยิงยับยิงมันเกิน เอ้ยเอาดิ ได้550เยนนะครับ เงินมี30,000เยนแล้วอ่ะคือผมไปเล่นไอ้นั่นมาบ่อยไง เล่นแบบไปแข่งกับทีมอะไรไม่รู้ครับ โอ้โหคนหนึ่งก็เพิ่มคนหนึ่งก็ไม่เพิ่มอะไรเลย ช่างมัน เดี๋ยวตาหน้าผมแห่ไม่ใช่ตาหน้าดิ อันเนี้ย กองหลังอ่ะเดี๋ยวมันแทนคิเรโนะ แต่เดี๋ยวคิเรโนะมีบทแน่เดี๋ยว ถ้าเป็น นักเตะแข้งสายฟ้านะพาโกนะ คือซีซั่น3นั่นแหละครับจากต่อจากอันเนี้ยครับ โอเค เดี๋ยวผมอันนี้ไว้ก่อนดีกว่า สุ่ม ปัง โอ้โห โอเค เอนโดลอฟิสก็ดีนะครับ มา อันนี้ก็ไว้ EP หน้าละกันเนาะโอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนัดเอกด้วยนะครับส่วนใครไม่ชอบอะไรตรงไหนก็เช่นเคยนะครับ ผมก็ฝากคอมเมนต์บอกกันได้นะครับไม่ชอบอะไรตรงไหนบอกผมได้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ คำที่มันไม่น่าพูดน่าอะไรผมก็จะไม่อ่านไม่สนใจนะครับโอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ